หน้าขาวๆลูกตาไม่มีลูกตาน่ากลัวน่ากลัวนะ
เดี๋ยวแคปให้ดูเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง แคปได้ไหมวะ
ตำเบิงอยู่เด้อ เฮ้ยรถเข็นว่ะ เฮ้ยรถรถเข็นกูเข็นได้
เออใช่ไอ้รถรถไอ้นั้นมันเข็นได้
เอ้า <laughs> เจ๋ง กูจะเข็นไปหามึงเองเราจะไปช้อปปิ้งกันเนี่ย
เอ้ยกูอยู่ตรงถนนแล้วเนี่ย
กูกำลังเดินไปตรงท่าน้ำกำลังเข็นรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ต
มึง เนี่ยกูมารอตรงสุสานแล้วเนี่ยอยู่สุสาน
สุสานไหนสัตว์กูบอกรอตรงท่าน้ำ
ท่าน้ำเหรอมันมีซอมบี้กูไม่อยากไปเท่าไหร่
เออท่าน้ำ โอ้ยเอ้ยแล้วกูจะไปยังไง ตรงสุสาน
อ่าเดี๋ยวไปรอท่าน้ำ
สุสาน
กูเห็นซอมบี้ตัวนึงน่าจะไปได้อยู่
สุสานตรงไหนโอ้ยเฮียซอมบี้เต็มเลย ถอยหลังกลับอย่างไว แล้วหน้ากูไม่โคตรนิ่งเลย
นั่นแหละ
เหมือนหนังวิตามีนไอ้สัตว์แบบเจอผีก็เดินถอยถอย
ไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งนั้นเลย
อยากใช้กันมานานแล้ว
กูรอ กูรอซอมบี้ก่อน
มันได้ยินเสียงปืนไหม
เออ ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเคมาตรงถนนเลย
กูโอเคมึงอยู่ซ้ายมือกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
เสียงก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย อืมไม่ตายได้ไงวะอ๋อตายละ อืมเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย ใส่กระสุนแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน อืม โอ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเปลืองกระสุนมาก ยิงไม่โดน
นั่นแหละ
เอิร์ธ
กำลังไป
หาของในนี้ น่าจะมีปืนอยู่แหละ ไม่ได้เสียงคนวิ่ง
กูอะไร
อ๋อเหรอมึงเหรอ
เออนี่
เสื้อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยรู้ชุดเสื้อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เนี่ยหน้ากากกูอ่ะเดี๋ยวเอาหน้ากากให้
โอเค
นี่หน้ากาก
ไหนวะ เฮ้ยเจสันวะเจสัน ไอ้บอฮี
เออ เงยเงยหน้ามาดิ
กูดูกูดูหน้ากูไม่ได้เออเท่
เฮ้ยเท่ เหี้ย
แต่ชุดมึงอย่างเหี้ยเลย
มันเป็นหน้ากาก แล้วใส่หน้ากากไอ้หน้ากากแว่นไอ้นั่นน่ะดำน้ำ
เออ
ในนี้มีของไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้หาปาร์ตี้ก่อน
เฮ้ยเจอไอ้นั่นคืออะไรวะ
อินไว้สควอตเรียบร้อย flare แล้วเรียกว่ามันเป็น
ถั่ว
flare แล้วกันมันคือ flare นั่นเอง
เออ
จุดสองสอง โอ้ยปืนกูใส่จุดสี่ห้า
จิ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 มึงมีแฉลงปะ
มีมีมี
นี่นี่นี่ตรงนี้มันล็อกอะ
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านที่กูอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือน ปืนอะ
ไอ้เหี้ยแฉลงแฉลงกูอยู่ไหนวะ แฉลงกูอยู่นี่ โอเคพร้อม
เฮ้ยจินี่กระสุนเก้ามม
โพลิสไอสัตว์นี่มัน นี่มันลงอะไรนั้นตำรวจ
นี่นี่กระสุนลูกซองไอ้เหี้ยกูเอากูขอแล้วกัน
เอาไปเลยนี่กูกำลังงัดอยู่
เออนั่นแหละ
นี่มันสถานีตำรวจเอ็มโอ้ยเหี้ยมึงมาโคตรถูกจุดเลยเว้ย
หยุดเคหมานมา
เอ้ยหมัน
ไอ้กระสุนกระสุนอะไรวะเนี่ย Assault Backpack
เฮียแง่นานจังวะ skill กูก็ up มาเยอะนะเว้ย
เออนั่นสิ แงะนานมากเลย
เออ ได้ละดูดิเปิดดูดิมีอะไร
เออหลุดแล้ว โอ้คีย์การ์ด
อุ้ยจุดสี่ห้า เฮ้ยคีย์การ์ดอะไรอะคีย์การ์ดเขียว
คีย์การ์ดเออ
เอาไปทำอะไรอะ
ไม่มีหุ่นยนต์ด้วยเออสบายแล้วหา
เออ
เปิดประตูไง
คอนเทนต์คอนเทนต์เปิดประตู
เก็บเลย เก็บไปกูเก็บละ
กูเก็บแล้วไอ้สัตว์ อ่ะ
อยู่กูนี่เอาเอาอยู่กับมึงเหรอ่ะ
กูแงะต่อ <laughs> มึงเดินมึงเดินฟาร์มที่อื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวกูตามไปกูขอแงะตัวนี้ก่อน
เออเดี๋ยว เดี๋ยว ไปดูดูชั้นสองก่อน
เออ
มันมีชั้นสองอยู่
แงะนานมากอ่ะ เฮ้ยเอ็มกูเพิ่งรู้ไอ้สัตว์เลือดกูมันลดนี่หว่า ว่าอยู่ทำไมหน้ากูเริ่มมืด
ล่ะ เอ้ยมี crossbone ว่ะ
เลือดกูมันลดเอ็มกูไม่ได้กินข้าว
เออ
งั้นละเอ็ม ไม่ไม่ อย่าอย่าอย่าใส่อย่าใส่กูให้กูใส่เองให้กูใส่เอง
อันนี้ไม้อะไรวะเนี่ย
มึงมึงวางไว้ตรงพื้นวางไว้ตรงพื้น นี่มันไม้สั้น ไม่ใช่ไม้ยาว
ไม้สั้นไอ้ชิบหาย เดี๋ยวไปเอาไม้ยาวกัน
หาเชือกหาเชือก เอื้อ
<laughs> แตกแตก
เอ็มชุบเอ็มเอ็มชุบเอ็มชุบชุบก็ได้ชุบก็ได้ชุบก็ได้มาชุบเร็วชุบได้ไหมชุบได้ไหมมันขึ้นมาชุบเลย
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บนึงนะ
กด F ที่ตัวนะกด F ค้าง มีคำว่า revive ไหม
อ่ะกูเห็นแต่คำว่า search ไหนวะ search อ่าเอาเห็นรีบายแล้วโอเค
เออโอเคโอเค ไปชุบได้ว่ะเออ ยื้อชีวิตให้อีกนิดหน่อย
เออ
ยื้อชีวิตขึ้นมา มึงพันขาตัวเองแต่กูตื่นหมายความว่าไงวะ
What the fuck
กูเห็นมึงนั่งพันขาตัวเอง
นั่นแหละกูเห็นนั่งพันขาตัวเอง เออแตก
เนี่ย
เออหมายมาแล้ว
Wake up
ลุก
อ่ะโอ้โหลุกขึ้นมาโคตรไวเลือดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออ อยู่ดี อยู่ดีๆลุกขึ้นมาเฉย
เอ็มเอฟใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อ่ะอันไหนลองอันนี้ลองโอเคอันนี้ลองอันครับ
เอ
เอา What the fuck ไม่นะ
เกิดใหม่ก็ได้วะ นอนพักดิ นอนกลางแดดนี่แหละ เออ ผมกูเริ่มขึ้นแล้วผมงอก โอ้ยเฮ้ย ผีเต็มเลยปิดคืน ไอ้สัส <laughs> โคตรเหี้ยเลยเปิดประตูมาสัตว์ผีนอนเต็มเลย
ไม่เป็นไรกูแก้ผ้ามึงละ
เฮ้ยปืน เอ็ม พี ไฟว์ เหี้ยแท็ก
โอ้เชี่ยของโคตรกูแบกไปไงหมดวะเนี่ย
เอ็ม พี ไฟว์ M กูจะ เอ็ม พี ไฟว์ ปืนโอ้ยถุงมือ Tactical
อยู่ตรงไหน บีสองป่ะโอ้เชี่ยโคตรไกลเลย
เออ ไปสองตรงไอ้นั้น airport อะ เปิดมาค่ายทหารของเพียบเลยว่ะ กูเป็นทหารของกูฟูเลยเนี่ย โอเค ตายได้เกิดใหม่ว่ะเกิดใหม่เป็นคนรวยว่ะ
ให้เก็บไหมเนี่ยของของให้เก็บไหมเนี่ย ของมึงจะให้กูเก็บไหม
เก็บดี <laughs> ไม่เก็บได้ยังไง
เดี๋ยวกูไปเอารถเข็นมาตอนกูเก็บหมดไม่ได้
ของ โอเค ต้องเก็บนะของกูอะปืนกูอะปืนลูกรักกูเลยนะ ปืนกระบอกแรก อุ้ย magazine เอ็ม เค เอ้ เอ็ม เค ใช่เหรอวะ
หาของกินมาด้วย
เอเค ดิ มีความสุขกับการทำอย่างนี้ เอ เค กูมีลูกแล้วอิสัต
เอาละซอมบี้หมด หมดเมืองแน่กู <laughs> ซอมบี้หมดเมืองแน่กูว่า
อืม เลยไอ้พวกเหี้ยไล่แดกกูดีนัก อยากแดกกันแดกลูกปืนกูแทนไหม เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียงอะไรอะ นี่เสียงเหมือนคนเดินวะ
เออใช่บางทีมันอาจจะมีคนมา คิดเหมือนเราก็ได้นะ
เออเหี้ยชิบหายละอะไรวะ ไงเอาไงดีวะไอ้เหี้ย gunpowder กูทิ้งไปเหี้ยไม่ได้แล้ว เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วอย่าเพิ่งมีคนเข้ามาด้วย ของกูเต็มตัวเลย <laughs> อย่านะมึง
อย่านะมึง ออกมาแตกหมดนะมึง
อืม
ค่อยๆย่องออกมา
เฮ้ยเสียงคนยิงปืนไล่สัตว์
เออนั่นแหละใช่แล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้วมีคนคิดเหมือนกัน
เอ เค กูใส่ลูกไม่ได้นี่คือเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเชี่ยแล้วเอ็มเชี่ยแล้วกูตาย กูแตกแน่เอ็ม
อย่าอย่าเพิ่งแตกมึงย่องออกมาก่อน
คนย่อง
ค่อยๆย่องออกมา หมอบคลานอะไรก็ได้ อย่าตายก็พอ
อ่าดูดิ
นี่เลยเว้ยเราฟาร์มฟาร์มมาก่อนแล้วค่อยไปบึ่มมันทีหลัง ดูแป๊บเอ้ยมีพอดีเลย
ทำไม เอ เค กูใส่กระสุนไม่ได้ แล้วทำไม เอ เค ใส่กระสุนไม่ได้อะ เหี้ย
อ่าใส่บ้านเรียบร้อย
เอ็มกูเครียดอยู่ไอ้สัตว์นี่
ก็ใส่ไปดิ
เอ เค กูใส่กระสุนไม่ได้
ออกมาออกมาก่อน
ออกได้ยังไงไอ้เหี้ยกูติดอยู่ในลิฟต์
มันคงไม่ใจดีขนาดนั้นนะกูว่า
เนี่ย รถสักคันเถอะไอ้เหี้ยได้โปรดกูจะร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์มันจะฆ่ากูแน่ๆไปละไอ้เหี้ยวิ่งออกเข้าป่าไปแล้วไอ้สัตว์ไว้จะมาใหม่ กูถือ เอ เค ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ถือ เอ เค กูถือไอ้เหี้ยที่ล้างปืน <laughs> ซ่อมปืนวิ่งหนีออกมา ถือ เอ เค ไม่ได้ไอ้สัตว์ ลาก่อนมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เอาเอามาเอาเอามาเท่าที่มาได้ก่อน
เออ
ไปรอบหลังก็คือเราแบบไปคุมตรงนั้นเลยเว้ยใครเดินเข้ามาก็คือตายอ่ะชิเน่
เออ มันต้องโดนอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้สัตว์
ใครย่างกรายเข้ามาก็ชิเน่อย่างเดียวอะ
เออ ได้ยินเนี่ยเต็มหูกูเลยเว้ยดังเป๊ะเมื่อกี้ กูขนลุกสู้เลย
นั่นแหละนั่นแหละกูว่ามันน่าจะยิงซอมบี้แน่ๆ
เออแต่ซอมบี้ยังเดินอยู่แต่ไม่รู้มันยิงจากตรงไหนอะแค่นั้นแหละ
งั้นแต่กูกูน่าจะหิวตายก่อน
เออ มันนะ หิวตายทำเหี้ยอะไรวะ ขวาน ขอกระเป๋ากระเป๋าอะไรก่อนก็ได้ตอนนี้ ไม่เอาดีกว่าไปหารถดีกว่า ต้องมีสักคันถือว่าเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงกูอ่า
จบแล้วไอ้เหี้ย
มาจากไหนอ่ะมาจากไหนอ่ะ
แสดงว่าคนเยอะมากตรงนั้น
เออมันมาจากไหนอ่ะปืนกูอ่ะทั้งตัวเลยทั้งตัวเลยมันตามกูมา ไอ้เหี้ย
แสดงว่ามันรู้เหรอ
มันแอบสะ เออมันแอบสะกดรอยตามกูมา เหี้ยไปกูกลาดยิงกูแบบไอ้เหี้ยกูจากโดนผีหลอกแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตัวกูแบบขนลุกไปทั้งตัวเลย กูหันมาอีกทีแม่งปรา อ้ากูมาเกิดตรงนี้อ่ะ
เย
เกิดบน บี สอง
้
ภูเขาหิมะ ไอ้เหี้ยของกูไปหมดเลย กูไปฟาร์มมา มึงมึงเปิดศึกกับกูแล้วล่ะมึงต้องเจอกูคืนแน่ๆ
ถล่มบ้านมันเว้ย
มึงต้องตายแล้วแหละ
เออถล่มบ้าน
เออกูเก็บไว้เป็นอะไรเหี้ยพวกเหี้ยๆอย่างงี้ กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
ลงถล่มบ้าน
ได้ได้ได้
บอกแล้วเกม Survival แม่งไม่มีใครพูดใส่กันหรอกไอ้เหี้ย
ที่เหี้ยก็คือแม่งไอ้สัตว์มันมาจากไหนวะ มันสะกดรอยตามมาได้ยังไงวะ เรียกว่ากูแอบมาแบบนิ่งๆแล้วนะ มันเหมือนกับมันรอให้กูไปที่บ้านหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่อะดีแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาบ้านเหรอดีแล้ว
นี่แต่ปืนกูเยอะมากเลย <laughs> กระสุนกูมีเป็นล้าน <laughs> กูแบกใส่กระเป๋ามา
ไอ้เหี้ยนั่นก็คืออิ่ม ไอ้เหี้ยนั่นก็คืออิ่มไปเลย
เออไอ้เหี้ยคงจะแบบอู้ หู อู้หู
โอ้เปิดมาแบบโอ้ว้าวอย่างงี้
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงอ่า